สวัสดีครับ สวัสดีครับ ผมหมอนะครับ วันนี้ผมก็จะมา ชี้แจงแบบรวดเร็วนะครับ ทุกคนก็ อย่างที่ผมพูดไปนะครับ ว่าวันนี้ผมจะมาชี้แจงนะครับ ชี้แจงสิ่งที่หนึ่งนะครับทำไมผมถึงย้ายช่องจาก ช่อง TikTok ช่องนี้ไปอยู่ช่องโน้นด้วยนะครับ เพราะว่ามันมีสาเหตุหลักๆก็คือนะครับ ก็คือช่อง TikTok ช่องนั้นอ่ะ ผมไม่ได้แบบได้ผู้ติดตามมาจากการแจกเกม H นะครับ ถึงมันจะส่วนมากก็คือแต่ว่า มันก็จะมีการที่ผมไปแจกเกมใน Play Store ด้วยนะครับ แล้วก็คลิปต่างๆบางคลิปนะครับ ผมก็ไม่ได้ได้แบบว่า ทุกคนที่แบบมาติดตามผมเนี่ย มันจะตามพวกเกม H นะครับ ผมก็เลยขออนุญาตย้ายไปอยู่อีกช่องหนึ่งแบบ ผมอยากรู้ครับว่าคนที่ตามผมจริงๆเนี่ยคือ มันเป็นช่องแบบช่องแนว H เลยครับ ผมแบบตายตัวเป็น H ไปเลยครับ แล้วก็คราวนี้ ส่วนไอเนี้ยผมก็รู้แล้วนะครับ เพราะว่าคนที่มาตามช่อง YouTube ผมเนี่ยก็คือผมจะแจกเกม H นะครับ แล้วก็ชี้แจงอีกเรื่องนึงครับ คือผมอยากผมมาชี้แจงแบบ แบบนี้ก่อนนะครับ คือมันมีคนแท็กผมไปในช่องคือคนคนนี้ครับ มันบอกว่าเขาบอกว่าผมเนี่ย มีคู่แข่งแล้วนะครับ ผมต้องพูดตรงนี้ก่อนนะครับ ว่าคนที่แจกเกมแนวนี้แบบแนวเดียวกับผมเนี่ย ผมไม่เคยมองเขาว่าเป็นแบบคู่แข่งกับผมเลยนะ ผมมองซะว่าแบบเป็นเพื่อนร่วมแจกเกมด้วยกันมากกว่านะครับ เพราะว่าสิ่งที่เราต้องเจอก็คือการหลบแบนหรือว่าการโดนอะไรแบบนี้ครับ มันต้องหลบนะครับ ผมอยากแบบว่าให้ทุกคนมองว่าพวกเราเนี่ย แบบเป็นแบบเพื่อนแจกเกมด้วยกันมากกว่าเป็นคู่แข่งนะครับ เห็นไหมทุกคน ผมบอกแล้วว่า ผมกลัวมันสั้นเกินแล้วมันก็สั้นแบบสั้นจริง ๆ เหมือนที่ผมคิดด้วยครับ ก็เลยต้องมีช่วง คิว แอนด์ เอ ของผมขึ้นมานั่นเองนะครับ ซึ่ง คิว แอนด์ เอ ที่ผมจะตอบนะครับ ผมจะตอบแบ่งเป็นสามอย่างนะครับ ก็คือคำถามที่เขาถามมันเยอะอันแรกนะครับ แล้วก็คำถามที่โดนใจผมนะครับ แล้วก็อีกอันหนึ่งก็คือคำถามทั่วไปนะครับ ผมจะแบ่งเป็นสามอย่างนั่นเองนะครับ เรามาเริ่มจากคำถามแรกคำถามที่เขาถามมันเยอะนะครับ ก็คือเรื่อง อายุกับชื่อผมนะครับ ผมต้องบอกตรงนี้นะครับว่าทุกครั้งที่ผม คิว แอนด์ เอ จะมีคนถามตลอดเลยนะครับ แล้วผมจะพูดแบบเดิมทุกครั้งนะครับว่า ผมไม่บอกนะครับทุกคนคำถามอีกคำถามนึงก็คือจุดเริ่มต้นของช่องนี้แล้วก็ทำไมถึงมาแจกนะครับ ก็คือคนถามมันเยอะมาก ซึ่งใครที่แบบอยากรู้แบบประวัติยาวๆของช่อง TikTok ของผมนะครับ ก็ไปสามารถดูได้ในคลิปนี้นะครับ แต่ถ้าสมมุติว่าใครเนี่ยอยากรู้ประวัติของช่อง YouTube นี้นะครับ ผมต้องบอกตรงนี้ก่อนนะครับว่าต้องย้อนไปสมัยที่ว่า ผม เริ่มแจกเกมนะครับ ตอนนั้นผมหลังจากแจกเกม Roguelite ไปเรียบร้อยแล้วเนาะ ก็มันก็มีคราวนี้ก็ผมก็แจกเกม Time Stop นะครับ ซึ่งมันเล่นผ่าน JoyPay นะครับ ซึ่งระบบการเล่นหรือว่า การทำอะไรแบบนี้มันค่อนข้างยากนะครับ ซึ่งตอนนั้นผมก็ยังไม่ค่อยชำนาญเรื่องการสอนหรือว่าการทำอะไรสักเท่าไหร่ก็เลย ทำแบบทุลักทุเลนิดนึงนะครับ ก็เลยลองลองทำดูนะครับ ลองแบบเขียน ตามความเข้าใจตัวเองดูนะครับ ที่ตัวเองเข้าใจว่าแบบมันระบบมันเป็นแบบนี้ทำแบบนี้แบบนี้แบบนี้นะครับ ผมก็เลย ทำตามความเข้าใจตัวเองนะครับ แล้วมันก็ออกมาเป็นคลิปนี้เลย นี่ก็คือคลิปแรกของช่อง YouTube ผมเองนะครับ ตอนนั้นก็ ก็ตอบรับดีอยู่นะครับ จุดเริ่มต้นก็คือมันสามารถสอนง่าย มันแจกลิงก์ง่าย แล้วก็มันไม่ค่อยโดนแบนเหมือน TikTok นะครับ เท่าไหร่นี่ก็คือช่องนี้นะครับ แล้วก็อีกคำถามหนึ่งนะครับ มีคนถามผมมาค่อนข้างเยอะนะครับ เกี่ยวกับเกม เอ็น ที อาร์ แล้วก็ Anime เอช เอ็น ที อาร์ นะครับ มีพวกการโดนลุมอะไรแบบนี้ เขาถามความรู้สึกการดูการอะไรผมเนี่ย ผมต้องบอกตรงนี้นะครับว่า ถ้ามันเป็นเรื่องในเกมหรือว่าอนิเมะเนี่ยผมจะไม่คิดเยอะนะครับ แต่ถ้าโดนจริงๆอะครับ มันมันจะคิดหนักนิดนึงนะครับ ตอนที่ผมดูในเกมหรืออนิเมะเนี่ยผมรู้สึกสะใจนะครับ กูกูกูดูซาดิสหรือเปล่าผมรู้สึกว่ามันเออมันมันบันเทิงอีกแบบหนึ่งนะครับ ผมไม่ได้รู้สึกรังเกียจหรือว่าอะไรนะครับ แต่ถ้าเจอในชีวิตจริงแม่งโคตรแม่งโคตรเคืองอะนะครับ ส่วนต่อมาก็คือคำถามที่รู้สึกว่าแม่งโดนใจผมแล้วก็ถูกใจผมมากนะครับคำถามแรกคำถามนี้เป็นคำถามที่ผมโคตรโดนใจเลยครับก็คือ คือคำถามมาถามมาว่าระยะเวลาในการลงการหาเกม หรือว่าการลงเกมในช่องผมเนี่ยใช้ระยะเวลาเท่าไหร่นะครับ ซึ่งมันเป็นคำถามที่โคตรจะดีเลยนะครับ แล้วก็ คำถามนี้ผมจะตอบแบบตรงๆเลยนะครับคำก็คือผมสามารถเนี่ยหาเกมเกมนึงได้แล้วก็แบบลงลงปุ๊บแบบทิ้งไว้เลยครับ แล้วก็ให้คนไปเข้าใจกันเอง ซึ่งผมรู้สึกว่าแม่งมันมันทรมานเกินนะเพราะว่าเกมส่วนมากมันก็ภาษาอังกฤษนะเนาะผมก็เลยทำเป็นช่องแบบว่าสอนเล่นเบื้องต้นนะครับ ส่วนเกมไหนที่เรารู้สึกว่ามันง่ายมันสามารถแบบเล่นตายตัวได้เนี่ย ผมก็จะลงในชุมชนนะครับว่ารู้สึกว่าถ้ามันง่ายเนี่ยเราก็สามารถแบบถ้าเป็นเกมที่แบบกดกดกดอย่างเดียวหรือว่าเลือกตัวเลือกที่แบบว่ามันเป็นล็อกล็อกล็อกได้ สามารถเล่นง่ายก็เราก็แจกแบบไปเลยนะครับ เพราะว่ารู้สึกว่า มันไม่ต้องสอนอะไรเยอะนะครับ ซึ่งระยะเวลานะครับ ผมก็จะแบ่งเป็นแบบนี้นะครับ ถ้าสมมติผมหาเจอเกมหนึ่งผมจะแบ่งหนึ่งก็คือเราดูรูปแบบการเล่นของเกมนะครับ ซึ่งผมจะเล่นไปประมาณ สามสิบ นาทีหรือว่าครึ่งชั่วโมงนั่นเองนะครับ แล้วก็ดูรูปแบบการเกมของเอ๊ะการเล่นของเกมมันนะครับว่า แบบเออมันตรงนี้มันใช้ทำอะไร ตรงนี้มันกดไปแล้วได้อะไร แล้วก็ตั้งค่าเบื้องต้น หรือว่าแบบไอ้ตรงนี้มันใช้ทำอะไรแบบนี้นะครับ ซึ่งระยะเวลาก็ ถ้าถ้าผมเจอเกมที่โดนใจก็ประมาณวันถึงสองวันนะครับ ถึงจะสามารถลงคลิปได้นะครับ อันนี้ยังไม่รู้เวลาตัดต่อนะ ตัดต่อผมผมตัดต่อเป็นแบบ <laughs> ไม่ใช่ตัดต่อเป็นดิผมตัดต่อค่อนข้างเร็วนะครับ เพราะว่าผมไม่ได้ใส่รายละเอียดเยอะนะครับ ผมไม่ได้แบบตัดลูกเล่นอะไรเยอะเหมือนคลิปพูดอะไรแบบนี้ อันนี้คำถามที่ผมก็ชอบมากนะครับ ก็คือเขาถามว่าผมเนี่ยเอาแรงบันดาลใจหรือว่าแรงบันดาลใจในทางการทำคลิปเนี่ย มาจากไหนอะไรแบบนี้ ผมก็ต้องบอกทุกคนเลยนะครับ ว่าแรงบันดาลใจของผมก็คือคนดูนี่แหละครับ ไม่มีอย่างอื่นเลย ผมทำเพราะว่าผมรู้สึกว่าแบบผมทำแล้วผมชอบผมทำแล้วผมรู้สึกว่าเออมันมันเออมันก็สนุกดีผมไม่ได้ทำเพื่อ อะไรแบบนั้นแบบอะไรมากเลยนะครับเพราะว่าผมทำเพราะคนดูล้วนๆนะครับอือพูดหล่อมาก <laughs> อันนี้ผมก็ไม่ได้มโนนะครับผมพูดจริงๆนะครับ คำถามต่อไปนะครับคือหาเกมมาจากไหนนะครับผมต้องบอกตรงนี้ว่าผมหามาจากสามที่นะครับก็คือ เว็บนี้เว็บนี้และก็จาก Discord ช่องแจกเกมของดิสผมเองนะครับหามาจากสามที่นี้นี่แหละ ส่วนคำถามต่อไปเนี่ยผมเล่าเลยนะครับคำถามว่าเคยโดนจับได้ว่าเล่นเกมแบบนี้ไหมนะครับ <laughs> เป็นคำถามที่ผมอยากเล่าให้ทุกคนฟังมากคือตอนนั้นเนี่ยผมกักตัวที่โรงพยาบาลสนามนะครับก็คือมันว่างมากนะครับมันเป็นเกมแก้เหงาดีๆนี่เองแล้วก็ผมก็โหลดมาเล่นนะครับจากช่องพี่NaiRaiHนะครับตอนนี้คลิปนั้นเขาเอาออกไปแล้วนะครับซึ่งตอนนั้นผมเล่นทันสมัยเกือบโคตรนานเลยครับตอนนั้นแล้วตอนนั้นผมเล่นอยู่บนห้องบนแบบบนเตียงตัวเองครับซึ่งมันเป็นเตียงแบบราบพื้นเลยมันไม่ได้แบบยกออกมาเป็นเตียงสองชั้นนะผมแล้วเล่นใช่ปะแล้วมันมันมันจะมีน้องคนหนึ่งครับเขาแอบเขามันเป็นสองชั้นใช่ปะก็คือผมอ่ะ เออมัน <laughs> จะอธิบายยังไงดีวะมันเป็นสองชั้นนะครับชั้นล่างแล้วก็ชั้นบนผมอยู่ชั้นบนครับแล้วก็น้องเขาเนี่ยจะแบบถ้าว่างๆน้องเขาจะขึ้นมาเล่นนะครับแล้วตอนนั้นน่ะผมเนี่ยไม่รู้นะครับว่าน้องเขาเดินมาผมใส่หูฟังอยู่แล้วก็เล่นเล่นใช่ไหมแล้วก็น้องเขาแบบ ถามว่าผมทำอะไรแล้วผมเล่นเกมแล้วก็น้องเขาชะโงกมาเห็นพอดีแล้วมันถึงฉากตรงนั้นพอดีครับแล้วก็แล้วก็น้องเขาถามว่าเฮ้ยเกมอะไรอะอะไรแบบเนี้ยแล้วก็ผมผมก็หัวเราะนะครับผมบอกว่าเกมเกมของชายชาตรีนะครับต้องแกล้งเป็นชายชาตรีอะไรแบบนั้นเลยครับแล้วก็น้องเขาบอกว่าเออส่งว่าส่งว่าผมเลยเอาลิงก์พี่NaiRaiHเนี่ยครับส่งไปเลยฮะ <laughs> ก็มันเป็นเรื่องประมาณนี้ครับก็มาอยู่กับคำถามทั่วๆไปนะครับมาว่า ไม่ใช่เชิงถามแหละผมว่าเชิงบอกมากกว่านะครับเขาบอกว่าอยากให้แจกเกมเนี่ยสองเกมต่อวันโอ้ มันแบบเออมันไม่ใช่แนวผมแล้วเท่าไหร่นะครับแต่ถ้าจะมันเป็นเกมที่แบบไม่ค่อยยากอะไรประมาณนี้ผมก็สามารถแจกทีเดียว สองสาม เกมได้เลยนะครับ ต่อไปครับโปรโมทช่องให้ผมหน่อย อ่ะ อัพเลยไม่รู้ว่าช่องแนวอะไรเหมือนกันแต่ว่าอ่ะอ่ะครับเนี่ยครับ คำถามต่อไปนะครับ คิว แอนด์ เอ พี่มีช่องโดเนทไหมครับตอนแรกเนี่ยผมว่าจะไม่เปิดแล้วนะแต่ว่ารู้สึกว่าแบบจะมีคนอยากสนับสนุนผมประมาณหนึ่งนะครับผมก็เลยบอกว่าบอกกับตัวเองนะว่าประมาณว่าเฮ้ยถ้า Twitter เราเนี่ย สี่พัน ผู้ติดตามเนี่ยเดี๋ยวผมจะเปิดโดเนทเลยนะครับซึ่งมันก็ถึงแล้วก็นี่ครับ โดเนทตามนี้เลยถ้าคนขี้เกียจพิมพ์เบอร์ก็เดี๋ยวผมทิ้งลิงก์ไว้ด้านล่างนะครับ คำถามต่อไปครับคำถามที่ถามมาว่าฉายาหมอได้มายังไงครับคลิปนี้ผมไม่ได้ <laughs> คำถามนี้ผมไม่ได้บอกไปในใครช่วงกำเนิดหมอนะครับหรือว่าที่มาก่อนจะมาเป็นหมอต้องบอกไว้ตรงนี้นะครับว่า ไอ้ที่เขาเรียกผมว่าหมอหมอหมอกันเนี่ยผมไม่ได้เป็นหมอจริงๆนะครับแต่ว่าตอนนั้นเนี่ย ตอนที่ผมเริ่มเริ่มแบบคนติดตามเยอะเนี่ยผมได้เปลี่ยนรูปโปรไฟล์เป็นจอห์นนี่ซินนะครับ ใช่ และคราวนี้มันมันเป็นตอนนั้นเขาแต่ง costume เป็นหมอนะครับ พอแต่ง costume เป็นหมอค่ะเสร็จคราวนี้เขาก็เรียกผมว่าหมอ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 ผมก็เลยได้ฉายาหมอมาในที่สุดครับ คิวนี้คำถามต่อไปนะครับ หมอคิดว่าผมหล่อไหม ครับ หล่อเท่ แบบหล่อแบบมีกล้ามมัดๆปะ แบบ ชายชาตรีอะไรแบบนี้ไอ้เหี้ย เจ็บใจคนรักโดนรังแกอะไรแบบนั้นปะ <laughs> คำถามต่อไปนะครับ แล้วนายจะแจกเกมแนวอื่นไหม เกมแนวอื่นที่ว่านี่คือเกมปกติทั่วไปหรือว่าให้ผมแจกยังไงครับ ไม่รู้เหมือนกันแต่ว่าถ้าถ้าเป็นแนวฮิตผมแจก เกือบทุกแนวนะตอนนี้ <laughs> อันนี้เป็นน่าจะเป็นประโยคบอลล่านะครับ รักหมอนะครับ อุ๊ย ขอบคุณมาก ผมรู้สึกดีจริงๆ คนนี้เขาถามมาสามข้อเลยนะครับ พี่อายุเท่าไหร่ ไม่บอกครับ พี่หมอจริงไหม ไม่จริงครับ พี่เริ่มทำช่องคลิปจากอะไรนะครับเอ้ย พี่เริ่มทำคลิปเพราะอะไรแล้วก็แรงบันดาลใจคืออะไร ผมบอกไปแล้วนะครับว่าแรงบันดาลใจของผมคือคนดู แล้วก็เริ่มทำช่องนะครับ ถ้าให้เริ่มทำช่อง TikTok หรือว่าอะไรเนี่ย ผมได้พูดไปแล้วนะครับ ในคลิปของก่อนจะมาเป็นหมอนะครับ แล้วก็ถ้าเริ่มทำช่อง YouTube ผมก็ได้พูดไปในคำถามที่ เอ่อ คำถามที่คำถามเยอะนะครับ คิวนี้ข้อต่อไปนะครับ ก็คือเปิดหน้านะครับ ยื่นหน้ามาครับ เดี๋ยวผมเปิดให้ คำถามต่อไปนะครับ คุณคุณหมอมีสไตล์ของคุณหมอหรือยังครับ นี่คือเขาถามแบบสไตล์การแต่งตัวหรือว่าสไตล์การเล่นเกมหรือว่าแบบแนวเกมที่ผมชอบเล่น ผมรู้สึกงงกับคำถามนะครับ ถ้าเป็นสไตล์การแต่งตัวเนี่ยผมชอบแต่งสบายๆนะครับ เพราะว่าแม่งร้อนนะครับ แม่งร้อนมาก ประเทศไทยมันร้อน ร้อนขี้เหี้ยคำถามต่อไปพี่อยู่จังหวัดอะไรครับ พี่อยู่สงขลานะครับ อยู่หาดใหญ่ คิว แอนด์ เอ นี่โคตรโคตรขำเลยครับหมอเสียไปกี่น้ำกว่าจะมาแจก ไม่เสียครับ ผมเสียหลังแจก พี่ใช้มือถือรุ่นอะไร ผมใช้เป็นรุ่น Realme หก ธรรมดานะครับ ไม่ใช่ Realme หก Pro นะครับ คิว แอนด์ เอ ต่อไปนะครับ พี่จะแจกต่อไหม แจกครับ แจกแน่นอน คำถามต่อไป โอ้ แม่ง <laughs> แม่หมอชื่ออะไรครับ แม่หมอไหนวะ คิว แอนด์ เอ ข้อต่อไปนะครับ พี่เล่นเกมอะไรบ้างล่ะครับ เดี๋ยวผมจะแคปหน้าเกมที่ผมเล่นปัจจุบันให้ดูนะครับ นี่เล่นประมาณนี้แหละ แต่เล่นหลักๆก็มี อาร์ วี อย่างเดียวครับ คิว แอนด์ เอ อันนี้น่าจะเป็นประโยค เออ อันนี้คำถามแหละ มีคำว่าไหม ชอบช่องพี่มาก กลัวหาย พี่ พี่อย่าทำ <laughs> เอา เอาใหม่ เอาใหม่ ชอบช่องพี่มาก กลัว หาย พี่จะทำต่ออยู่อีกยาวๆเลยไหมครับ ทำต่อนะครับ ถ้าผมว่างหรือว่าผมไม่โดนแบน ผมก็ทำต่อไปเรื่อยๆนะครับ มาดูคลิปหมอแล้วรู้สึก แล้วหายซึมเศร้าเลยครับ ขอบคุณมากนะครับ แล้วก็หายซึมเศร้าเร็วๆนะครับ คิว แอนด์ เอ ครับ เอฟ ซี ครับ เมื่อไหร่พี่จะหาเกมดีๆมา เกมมาดีๆครับ ผมโคตรอยากได้ตอนนี้ขาดแคลนครับ ขอบคุณครับ ขอบคุณที่ เอฟ ซี ผมนะครับ แล้วก็รอแป๊บหนึ่งนะครับ อย่ารีบนะครับ <laughs> คิว แอนด์ เอ พี่คิดคอนเทนต์แจกเกมได้ไงครับ ก็ดูจากแนวเกมแล้วก็บางคนเขาก็ชื่อเกมมาแล้วก็ผมไปดูว่าเล่นยากไหม ถ้าเล่นยากเนี่ย ผมก็จะเอามาแจกแล้วเอามาสอนต่อนะครับ ถ้าเล่นแม่งยากเกินไปเนี่ย ผมก็ไม่สอนนะครับ หรือไม่ก็ไม่แจกเลยนะครับ เพราะมันยากเราแบบเราไม่รู้ว่าเราจะบอกเขายังไง ถ้าสมมติมันถึงจุดท้ายที่แบบมันตันจริงๆแล้วเขามาถามเราแล้วเราตอบไม่ได้เนี่ยนะครับ คิว แอนด์ เอ ครับ พี่ชอบกินอะไรครับ พี่ชอบกินก๋วยเตี๋ยวนะครับ ก๋วยเตี๋ยวเนื้ออร่อยมาก <laughs> พี่คิดจะทำแนวอื่นไหมครับ คงจะไม่ถ้าหมายถึงเรื่องเกมผมคงจะทำแนวเกม H อย่างเดียวนะครับ หรือว่าผมคุณจะถามผมว่าประมาณว่าผมจะทำแนวช่องแนวอื่นไหม ผมคงไม่ทำนะครับ เพราะว่าบางทีเราเขาอาจจะ ไม่แบบไม่คุ้นชินกับแบบเราไปทำอย่างอื่นนะสมมติผมแจกเกม H อยู่ใช่ปะอยู่ๆสักวันผมมาแบบทำแบบโอ้ทำรายการอาหารอะไรแบบนี้ผมก็รู้สึกแบบทุกคนอาจจะแบบเออปรับตัวช้านิดนึงหรือว่าแบบงงไปเลยอะไรแบบนี้ ผมก็จะเป็นแนว H รัวๆไปเลยนะครับ <laughs> เขาถามเออ คิว แอนด์ เอ อันนี้บอกเล่าหรือเปล่าเนี่ยกะเพราไก่อร่อยมากครับ โอเค อร่อยเหมือนกันผมก็ชอบ <laughs> คิว แอนด์ เอ ครับ พี่จะลงเกมในอนาคตกี่กี่เกมครับ เรื่องในอนาคตผมบอกไม่ได้จริงๆนะครับ แต่เรื่องในอดีตผมก็ไม่รู้เหมือนกัน รู้แค่ปัจจุบันก็พอนะครับ แล้วพี่จะลงเกม แนวแนวใหม่ น่าจะถามแนวไหนครับ ก็ลงแนว H ครับ ครับผม แนว H คิว แอนด์ เอ มีเกมน้อยพื้นที่ มีเกมพื้นที่น้อยแต่สนุกไหมครับ ต้องเยอะต้องบอกตรงนี้นะครับ ว่าพื้นที่น้อยมันก็ต้องแลกมากับความสนุกที่น้อยนะครับ แต่ว่ามันก็มีบ้างนะครับ บางเกมที่แบบพื้นที่ไม่ได้เยอะมากแต่ว่าสนุกแบบ ยกนิ้วโป้ให้เลยเดี๋ยวผมจะลองไปหาดูนะครับ คิว แอนด์ เอ ข้อต่อไปนะครับ หมอชอบเล่นแนวเล่นเกมแนวอะไรมากที่สุดครับ หมอชอบเล่นแนวเกมเนื้อเรื่องนะครับ เพราะว่ารู้สึกว่ามันแบบไม่รวดเร็วเกินไปอ่ะ มันมีที่มาที่ไปให้เรารู้ว่าแบบ เหตุใดเล่าเจ้าถึงมาเป็นแบบนี้อะไรแบบนั้นนะครับ ผมรู้สึกว่าผมชอบแนวเกมแบบนี้มากกว่า เพราะว่าแล้วก็อีกอย่างหนึ่งเหตุผลหนึ่งนะครับ มันฝึกภาษาผมได้ดีมากนะครับ เนี่ยเนี่ยถ้ามีคนมาถามผมว่าโอ้ โอ้พี่ครับพี่ทำไมพี่แบบโอ้รู้สึกแบบเก่งภาษาอังกฤษจังเลย ผมก็จะบอกแบบเดิมนะครับว่าผมเล่นเกมจีบสาวครับ แต่ว่าเขาก็แบบ อาจจะไม่ไม่รู้นะครับว่าเกมจีบสาวผมเป็นเกมแนวอะไรแบบนี้นะครับ <laughs> คำถามนี้นะครับก็ถามมาว่าผมเนี่ยหาเกมภาษาไทยมาจากไหนนะครับ ผมต้องบอกตรงนี้นะครับว่าเกมบางเกมอย่างเช่นเกม Devil Girl กับจิ้งจอกสาวเนี่ยมันมี มันไม่ได้ลง mod นะครับ มันเป็นตัวไฟล์ของภาษาไทยในเกมอยู่แล้วนะครับ แต่ว่าบางเกมที่ผมเอามาแจกเนี่ยที่ว่ามันเป็นแบบ มีคนแปลเนี่ยครับผมหาจากช่องนี้ครับ NaiRaiH นะครับ สามารถไปดูได้นะครับ หรือว่าถ้าหาไม่เจอเดี๋ยวผมทิ้งลิงก์ให้ด้านล่างนะครับ ช่องนี้เลยนะครับ เข้าแปลไทยนะครับ ผม คิว แอนด์ เอ ของผมก็มีประมาณนี้นะครับ ซึ่งมันก็ค่อนข้างเยอะมากนะครับ แล้วก็รู้สึกว่ามันก็เยอะอยู่ ไม่ไม่เยอะไม่เยอะอยู่แหละไอ้เหี้ยเยอะมากเลย แล้วก็ผมขอบคุณทุกคนมากนะครับ ที่ว่าถามผมมาหลายคำถามมากนะครับ ผมขอบคุณทุกคนมากนะครับ แล้วก็ขอบคุณทุกคนที่ติดตามมากด้วยนะครับ ขอบคุณจริงๆนะครับ ส่วนช่องสำรองผมก็อยู่ใต้คลิปนะครับ แล้วก็ขอบคุณมากนะครับ อีกแล้วขอบคุณทุกคนจริงๆนะครับ ไม่รู้จะพูดยังไง แต่ว่าคลิปนี้นะครับ ขอบคุณมากขอลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ